สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ ทำให้ Soundplant ที่หมดอายุแล้วเนี่ยมันกลับมาใช้งานได้อีกรอบนะครับผม คือมันจะมีวิธีที่แบบว่าแปลงไฟล์ใช่ไหมแล้วก็ซื้อครับผมมันจะมี2วิธีนี้ที่แบบ1เลยแปลงไฟล์มันยุ่งยากครับผม2คือซื้อมันเสียเงินเยอะครับเสียเงินหลายพันด้วยนะซื้อมาเนี่ย แล้ววิธีนี้เนี่ยใช้ได้เฉพาะ Soundplant เวอร์ชัน43 นะครับผม ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นผมลองแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ให้เป็นเวอร์ชัน43 นะครับผมก็ มันก็ใช้ได้เหมือนเวอร์ชัน47 แหละ แต่แค่กดไอ้นี่กดเอฟเฟกต์พร้อมกับปุ่มอื่นไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวไม่รีรอนะครับ เดี๋ยวมาสอนวิธีการทำกันนะครับเนี่ย คือถ้ามันใช้ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม ถ้าเราเดี๋ยว ผมจะลองลากเอฟเฟกต์มาใส่นะแป๊บนึง สมมติผมจะเอาเอฟเฟกต์มาใส่นะครับ ใส่ตรงนี้ปึ๊บเห็นนะมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ คือมันจะให้แปลงไฟล์ครับผม มันจะให้แปลงไฟล์เป็นไฟล์ต่างๆนะ อันนี้ผมก็ไม่เคยศึกษานะครับ แต่ที่จะมาสอนคือเป็นการลบและโหลดใหม่นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขออภัยที่ ไอ้นี่นะ พูดติดๆขัดหรือว่า ลีลานะครับผม ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมเข้ามาที่ This PC นะครับผมหรือว่า My Computer นะครับ แป๊บนึงนะ เข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ Drive C นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ User นะ เข้าไปที่ User เสร็จ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงข้างบนเนี่ย ตรงเมาส์ผมเนี่ย ให้กดไปตรงนี้เลยครับผม เอ้ย เดี๋ยวเรากดเข้าไปที่ Gaming กันก่อนครับผมนี่ ที่มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ backslash นะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อน เป็น backslash นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า app data นะครับ app data นะครับผม ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะ แล้วกด enter เลยครับผม นี่แล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะเป็น roaming นะครับผม ก็ใครเก็บ Soundplant ไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็เข้าโฟลเดอร์นั้นนะครับ ของผมเก็บไว้ที่ roaming นะครับ แล้วก็ ลบ Soundplant ใน นี้ออกนะครับ นี่นะ Soundplant กดลบออกเลย ปึ๊บ อันนี้คือลบแล้วนะ ลบออกแล้วนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็มา ที่ Control Panel นะครับผม กดเข้าไปที่ Control Panel นะ แล้วก็ลบ Soundplant ออกปกติเลยครับผม Soundplant ของผมอยู่นี่นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็กด yes มันจะเป็นการลบนะครับผมนี่คือลบแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็มาโหลดเลยครับผม โหลดเลย หรือว่าใครมีเขาเรียกอะไรไฟล์เหรอไม่รู้นะผมไม่ค่อยรู้ถ้าใครมีไอ้แบบนี้ก็ โหลดเลยนะครับโหลดปกติเลย ปึ๊บกด next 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ install ทำอะไรปกติเลยครับผม รอแป๊บนึงนะ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้าโปรแกรมให้อัตโนมัตินะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะเดี๋ยวผมจะลองกด on ก่อนนี่มันกด on ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เอฟเฟกต์ให้ดูนะ เดี๋ยวเอาวิธีง่ายๆไม่รู้ว่าง่ายสำหรับคนอื่นหรือว่าง่ายสำหรับผมนะ เอาเอฟเฟกต์มาใส่นะครับนี่ได้แล้วเห็นไหมเดี๋ยวผมจะกด เดี๋ยวเบาเสียงนะ เดี๋ยวผมจะลอง พับนะ แล้วก็กด มันก็กดได้นะครับมันก็ใช้ได้ปกตินะ นี่นะครับผมเป็นวิธีง่ายๆนะครับที่สตรีมเมอร์มือใหม่นะครับจะได้เข้าใจนะสำหรับสตรีมเมอร์มือใหม่ด้วยแล้วก็ บางคนเสียเวลาไปแปลงไฟล์หรือว่าบางคนซื้อคนที่ซื้อนี่แบบโอ้โหผมรู้สึกเสียดายเงินแทนเลยนะครับผมขอกดเอฟเฟกต์หน่อย <laughs> ก็รู้สึกเสียดายเงินแทนนะครับก็อย่าไปซื้อนะครับเรามีวิธีอย่างนี้นะแต่มันแค่เวอร์ชันเก่าๆครับมันเป็นเวอร์ชัน 4.3 นะครับผมหรือว่า 4.3 นั่นเองนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ถ้าเกิดมีประโยชน์สำหรับคน บางคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับและถ้าเกิดว่าผมพูดติดขัดหรือว่าพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น เพิ่งหัดพูดครับเพิ่งหัดอัดคลิป โอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ถ้าใครอยากให้ สอนทำอะไรก็บอกมาได้นะครับผมทำเป็นบางอย่างนะถ้าบางอย่างทำเป็นเดี๋ยวจะมาสอนนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย